สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายนะคะ แล้วก็เจ้าของ YouTube ช่องญี่ปุ่นย่อยง่ายเหมือนกันนะคะ ไม่สับสนนะ คือพี่กระต่ายมีสองช่องทางนะคะ Facebook Fanpage ด้วย แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันเลย พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะว่าญี่ปุ่นย่อยง่ายนะคะ วันนี้เราจะมาดูไวยากรณ์ N สาม สองตัวที่การออกเสียงก็คล้ายกัน วิธีการใช้งานก็คล้ายกัน แล้วก็คำแปลก็คล้ายกันด้วยนะคะ สองตัวนี้ หนึ่ง คาวารินิ สอง นิคาวัตเตะนะคะ เราไปดูตัวแรกกันก่อน หลังจากอธิบายรายละเอียดนะคะ มีแบบฝึกหัดให้ทำเหมือนเดิม ตัวแรกก่อนนะคะ ไวยากรณ์คาวารินิ เราอาจจะเจอเขาเขียนด้วยฮิรากานะนะคะ คาวารินิด้วยฮิรากานะทื่อๆเลย หรือเจอเขาอ่ะเขียนด้วยคันจิตัวนี้ มันออกเสียงว่าคาวารินิ วิธีการใช้งานไวยากรณ์ตัวนี้มีเยอะมากเลย แบบแรกก่อน วิธีการเชื่อมต่อประโยค วิธีการเข้าประโยคนะคะ จะใช้คำกริยารูปพจนานุกรม หรือคำนามเชื่อมด้วยคำช่วยโนะ แล้วก็ตามด้วยไวยากรณ์ค่ะ ดูวิธีการใช้งานแรกของเขากันก่อน ทำจุดจุดจุดแทน หรือมีอะไรบางอย่างแทนที่อะไรบางอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น ประโยคนี้部長の代わりに私が会議に出ますฉันเข้าร่วมการประชุมแทนหัวหน้า ก็คือฉันทำหน้าที่แทนบุโจนั่นเอง คือปกติงานเนี้ยบุโจเป็นคนที่รับหน้าที่โดยปกติอยู่แล้ว วันนี้อาจจะบังเอิญหัวหน้าติดธุระที่อื่น หัวหน้าไปฉุดโจที่อื่น หรือว่าหัวหน้าป่วย เราก็เลยมาทำหน้าที่เนี้ยแทนชั่วคราว ตัวอย่างที่สอง今日は木村先生の代わりに山田さんが日本語を教えますวันนี้คุณยามาดะจะสอนภาษาญี่ปุ่นแทนอาจารย์คิมุระ ถัดไปวิธีการใช้งานที่สองของไวยากรณ์ตัวนี้ตัวเดิมนะคะ วิธีเข้าประโยคก็แบบเดิม คำกริยารูปพจนานุกรม หรือคำนามเชื่อมด้วยคำช่วยโนะนะคะ วิธีการใช้งานที่สองก็คือ ใช้ B แทน A ใช้สิ่งหนึ่งแทนอีกสิ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ ดูประโยคตัวอย่างดีกว่า今朝バナナがなかったのでバナナの代わりにリンゴを食べたเมื่อเช้าอ่ะไม่มีกล้วย ก็เลยกินแอปเปิลแทนกล้วย กิน B แทน A B ก็คือลิงโกแทน A ก็คือ banana ไม่มีกล้วย ก็เลยรับประทานแอปเปิลแทนกล้วย ตัวอย่างที่สอง 印鑑を使用する代わりにサインでも構いませんよสามารถเซ็นชื่อแทนการใช้ตราประทับก็ได้นะ ถัดไปวิธีการใช้งานที่สามของคาวารินินะคะ วิธีการเชื่อมต่อประโยคจะเปลี่ยนไปละ คือใช้คำคุณศัพท์อิหรือคำคุณศัพท์นะเชื่อมด้วยนะ หรือเชื่อมด้วยเดอารุอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยไวยากรณ์ วิธีการใช้งานแบบที่สามเนี่ย มันจะแปลว่าแทนที่จะ ซึ่งมันจะมีความหมายแสดงความขัดแย้ง แสดงความเห็นต่าง มันมีเรื่องที่ดี เรื่องที่ไม่ดีมันก็มีเหมือนกัน ยังไงไปดูประโยคตัวอย่าง ตัวอย่างที่ห้าเขาบอกว่า都会の生活は楽しい代わりに生活は高いการใช้ชีวิตในเมืองที่มีขนาดใหญ่ โทไคก็คือเมืองขนาดใหญ่นะคะ มันสนุกแต่ค่าครองชีพการดำรงชีวิตเนี่ยมันก็แพง อันนี้ก็แสดงความขัดแย้ง สนุกอ่ะ ก็สนุกนั่นแหละ แต่ก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่มันสูงไปด้วย เพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่ อีกตัวอย่างหนึ่งนะこの仕事は大変な代わりに給料がいいですงานเนี้ยมันเหนื่อย มันลำบาก มันไทเฮง แต่เงินเดือนมันก็ดีนะแสดงความขัดแย้งนะคะ มันจะแปลทื่อๆว่าแต่ก็ได้นะคะ แปลว่าแต่ก็ได้ งานเนี้ยเหนื่อยแต่เงินเดือนดี แล้วก็วิธีการใช้งานสุดท้ายของคาวารินี้ วิธีเข้าประโยคก็จะอลังการนิดหนึ่ง ก็คือใช้คำกริยารูปพจนานุกรม คำคุณศัพท์อิ คำคุณศัพท์นะ เชื่อมด้วยนะ หรือเดอารุอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็คำนามเชื่อมด้วยโนะนะคะ วิธีเข้าประโยคมีหลายแบบมากเลย วิธีการใช้งานแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือมันจะมีความหมายว่า give and take ก็คือให้และได้รับ หรือแปลง่ายๆก็คือเกิดการตอบแทนซึ่งกันและกัน เธอทำให้ฉันเหรออ้อฉันทำสิ่งนี้ตอบแทนเธอนะ ฉันทำให้เธอนะ เออ เธอก็ตอบแทนฉันด้วยแล้วกันแบบนี้นะคะ เกิดการตอบแทนซึ่งกันและกัน เช่นตัวอย่างนี้日本語を教えてあげる代わりに私に英語を教えてくれませんかฉันสอนภาษาญี่ปุ่นให้เธออะเธออะสอนภาษาอังกฤษเป็นการตอบแทนฉันได้ไหมอ่ะแต่เขาอาจจะไม่ได้แปลว่าช่วยสอนตอบแทนฉันได้ไหมขนาดนั้นนะคะ แต่มันเป็นการ give and take ให้และรับซึ่งกันและกันนะคะ ฉันทำสิ่งนี้ให้เธอ สอนภาษาญี่ปุ่นให้เธอ เธอก็สอนภาษาอังกฤษแลกเปลี่ยนให้ฉันได้ไหมล่ะ แบบนี้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง宿題を手伝ってくれたら代わりにご飯をごちそうするよถ้าเธอช่วยฉันทำการบ้านอ่ะ ฉันก็จะเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทน แบบนี้นะคะ อันนี้คือไวยากรณ์คาวารินี้ตัวเดียวตัวแรกเองนะ มันมีวิธีการใช้งานคร่าวๆเนี่ยสี่แบบค่ะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนไวยากรณ์แล้วนะคะ เปลี่ยนไวยากรณ์แล้วนะ แล้วหลังจากสไลด์หน้านี้จะมีเลนชูให้ทำไวยากรณ์ตัวที่สองนะคะ วิธีการเชื่อมต่อประโยคง่ายสั้นห้วนมากเลย ก็คือคำนาม นิคาวะเตะนะคะ มีวิธีการใช้งานด้วนด้วนแบบเดียวก็คือทำจุดจุดจุดแทน หรือมีอะไรบางอย่างแทนที่อะไรบางอย่าง มันจะคล้ายวิธีการใช้งานของคาวารินิแบบที่หนึ่ง คล้ายวิธีการใช้งานของคาวารินิแบบที่หนึ่ง นี่ตัวอย่างเดิมเลยนะคะ แค่เปลี่ยนไวยากรณ์ค่ะ 部長に代わって私が会議に出ますฉันเข้าร่วมการประชุมแทนบุโจหัวหน้า ฉันทำหน้าที่นี้แทนหัวหน้าเป็นการชั่วคราว ก็คือประโยคนี้เราใช้คาวารินิก็ได้ ใช้นิคาวาเตะก็ได้ค่ะ ตัวอย่างนี้ก็เหมือนกัน今日は木村先生に代わって山田さんが日本語を教えますวันนี้คุณยามาดะจะสอนภาษาญี่ปุ่นแทนอาจารย์คิมุระ ใช้คาวารินี้ก็ได้ นิคาวาเตะก็ได้นะคะ ก็คือมีอีกคนนึงทำหน้าที่แทนอีกคนนึงเป็นการชั่วคราว ตัวอย่างที่สาม人間に代わってロボットは危険な仕事をするหุ่นยนต์ทำงานที่อันตรายแทนมนุษย์ นิงเกนนะคะ แปลว่ามนุษย์ และตัวอย่างสุดท้าย病気の母に代わって私が兄弟の世話をしていますฉันดูแลพี่น้องแทนคุณแม่ที่ป่วย ฉันทำหน้าที่หุงหาอาหารดูแลความสงบเรียบร้อย เหล่าบรรดาพี่น้องแทนคุณแม่ชั่วคราวแบบนี้นะคะ จบแล้วเนื้อหาของไวยากรณ์ทั้งสองตัวนี้นะคะ เราไปทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า เล่นชูชิมาโช ถ้าจำไม่ผิดทำไว้เจ็ดข้อนะคะ เขาบอกว่ามารุคะบัตสึโออิเรนาไซ ให้เติมเครื่องหมายมารุ หรือเครื่องหมายบัตสึ โจทย์ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าซึมะจุดๆๆบังโกฮังโอสึคุริมัส ประโยคนี้ ใช้ไวยากรณ์ตัวไหนได้บ้าง ผมทำอาหารเย็นแทนภรรยาของผม ฉันทำหน้าที่อะไรบางอย่างแทนภรรยา ทีนี้เราก็จะได้เป็นการทบทวนแหละว่า เฮ้ยเราเข้าใจวิธีการใช้งานไวยากรณ์สองตัวนี้ไหมนะ เขาบอกว่าฉันทำหน้าที่นี้แทนคนนี้เป็นการชั่วคราว เพราะฉะนั้นก็คือใช้ได้ทั้งสองไวยากรณ์เลยถูกไหมคะ เหมือนตัวอย่างประโยคที่พูดว่าฉันเข้าร่วมการประชุมแทนหัวหน้า ใช้คาวารินิก็ได้ ใช้นิคาวาเตะก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี้ยก็คือมาลุทั้งสองไวยากรณ์เลย ใช้ได้ทั้งสองไวยากรณ์ ข้อสอบ เจ แอล พี ที ไม่มีการเลือกคำตอบแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเล่นชูเฉยๆ ฝึกทบทวนความเข้าใจวิธีการใช้งานไวยากรณ์เฉยๆนะคะ ในข้อสอบ เจ แอล พี ที ไม่มีแบบนี้ ข้อสอง ข้อนี้ใช้ไวยากรณ์ตัวไหนได้บ้าง ถามแบบนี้ดีกว่า โจทย์เขาบอกว่า เคงโคโนทาเมนิจูสึจุดจุดจุดกิวนิวโอโนมุเอาง่ายๆ ความหมายของโจทย์ข้อที่สองเนี่ยก็คือ ดื่มนม แทนน้ำผลไม้ เพื่อสุขภาพ ดื่ม B แทน A เลือก B แทน A มันก็คือไวยากรณ์ คาวารินิใช่ไหมเลือก B แทน A B ในที่นี้ก็คือนม A ในที่นี้ก็คือจูดสึน้ำผลไม้ วิธีการใช้งานเนี้ยเลือก B แทน A เนี้ยมันคือวิธีการใช้งานของคาวารินิ นิคาวาเตะไม่ได้ ข้อสาม โจทย์ข้อที่สามบอกว่าโคโนอาพาโตวะ ยาจิน กะยาซุยจุดจุดจุดโตเตโมฟุรุย ยาจินค่าเช่า เขาบอกว่าอพาร์ตเมนต์เนี้ยค่าเช่ามันถูกとっても古いก็คือเก่ามาก แสดงความขัดแย้งใช่ไหมแสดงความขัดแย้งเอ๊ะจริงๆก็ไม่ค่อยขัดแย้งเท่าไหร่นะมันก็ไม่แปลกนะที่มันจะราคาถูกถ้ามันจะเก่าใช่ไหมคะ ประโยคด้านหลังนะคะถ้าเปลี่ยนเป็นอาทาราชิมันจะดูแบบเข้าแก๊ปมากกว่านะ อ่ะเปลี่ยนกันเห็นๆเลยอะこのアパートは家賃が安いจุดจุดจุดとっても新しいอย่างนี้เข้าแก๊ปมากกว่ามันถึงจะแสดงความขัดแย้งนะคะ อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ค่าเช่าถูกแต่ใหม่มากก็คือความหมายของคาวารินินะคะ คาวารินิเราสังเกตง่ายๆก็ได้ยาซุยเป็นคำคุณศัพท์อินะคะวิธีการเข้าประโยคด้วยคำคุณศัพท์อิเนี่ยมีแค่คาวารินิ ส่วนนิคาวาเตะไม่ได้นิคาวาเตะวิธีเข้าประโยคของเขาคือใช้กับคำนาม ถัดไปข้อที่สี่โจทย์ข้อที่สี่เขาบอกว่าโจชิจุดจุดจุด โอซากะเอชุโจชิมัส ฉันไปทำงานนอกสถานที่ที่เมืองโอซาก้าแทน ผู้บังคับบัญชานะคะโจชิก็คือหัวหน้าก็ได้ผู้บังคับบัญชาก็ได้ ทำหน้าที่ แทน ชั่วคราว ก็คือ ได้ทั้งสองไวยากรณ์ถูกต้องค่ะ ทำหน้าที่แทนคนนี้ชั่วคราว ใช้ได้ทั้งคาวารินิและนิคาวาเตะนะคะไวยากรณ์ทั้งสองตัวนี้เราอาจจะเจอเขาเขียนด้วยฮิรากานะทั้งหมดก็ได้นะคะหรือบางครั้งเราก็จะเห็นเขาอะเขียนด้วยคันจิก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอ่อเข้าใจคันจิของไวยากรณ์ตัวนี้ด้วยนะคะ ถัดไปข้อที่ห้าโนคาวารินิดูหลากหลายกว่าถูกต้องค่ะ ก็คือมันมีวิธีการใช้งานสี่แบบใช่ไหมไวยากรณ์ตัวแรก ข้อนี้นะคะโจทย์บอกว่าโคโนปังวะบาตา จุดจุดจุดジャムを塗るバターตัวนี้ก็คือเนยนะคะเนย butter butter นะคะ ジャムก็คือแยมแยมหรือแจมที่ไว้ทาขนมปัง นะคะหวานหวาน 塗るตัวนี้เป็นคำกริยาแปลว่าทา จะแปลว่าทาแยม ทาเนยก็ได้หรือทาสีบ้านก็ได้นะคะคำกริยาตัวนี้ เอาง่ายๆประโยคของข้อที่ห้าบอกว่าขนมปังเนี้ย ทาแยม แทนเนย ให้ทาแยมแทนการทาเนยก็คือเลือก B แทน A ใช่ไหมคะเลือกทาแยมแทนการทาเนย ข้อนี้อะไรคือ B B คือ จามุอะไรคือ A A คือ บัตตา เลือกทาอันนี้แทนอีกอันหนึ่งคือความหมายของ คาวารินิ ข้อที่หก โจทย์ข้อที่หกบอกว่าโคโนกุซึริวะนิไกจุดจุดจุด โยคุคิคิมัส ยาเนี้ยขม นิไกขม โยคุคิคิมัสคือมีประสิทธิภาพ คำนี้เป็นคำศัพท์ระดับ เอ็น สาม เลยนะคะ มีประสิทธิภาพหรือมีประสิทธิผลก็ได้นะคะหรือแปลว่าอะไรนะได้ผลดีเออได้ผลดี มีผลดีก็ได้นะคะยาเนี้ย มันขมแต่มันมีประสิทธิภาพดี แสดงความขัดแย้งใช่ไหมคะ ก็คือความหมายของ ไวยากรณ์คาวารินิ นี่ จึ๊บ อันนี้ ไม่ได้ สุดท้าย ข้อที่เจ็ดเป็นแม่กับลูกคุยกันนะคะแม่บอกว่าチョコレートをあげるよนี่แม่จะให้ช็อกโกแลตนะลูกบอกว่าอาริกาโต ขอบคุณค่ะ และแม่ก็บอกว่าอาเกรุจุดจุดจุดไคโมโนนิอิเตคุเรไน ไปซื้อของให้แม่หน่อยได้ไหมล่ะแล้วแม่จะให้เออไปซื้อของให้แม่หน่อยได้ไหมล่ะแล้วแม่จะให้ให้ในที่นี้ก็คือให้ช็อกโกแลตนะคะคือ <laughs> เอาช็อกโกแลตมาล่อ ข้อนี้คือให้ของเป็นการตอบแทนใช่ไหมคะก็คือความหมายของไวยากรณ์คาวารินินะคะ เราก็จะเห็นว่าบางข้อใช้ได้ทั้งสองไวยากรณ์บางข้อก็ใช้ได้แค่ไวยากรณ์เดียวซึ่งคาวารินิเนี่ยมันมีวิธีการใช้งานหลายแบบมากเลยนะคะ สรุปอีกทีคาวารินินะคะก็คือทำหน้าที่แทนใครบางคนเป็นการชั่วคราว คุณยามาดะจะสอนภาษาญี่ปุ่นแทนอาจารย์คิมุระ อันนี้คือ คาวารินิ อาเขียนไว้ก่อน วิธีการใช้งานแบบที่สองก็คือเลือก B แทน A ดื่มนมแทนน้ำผลไม้ เพื่อสุขภาพนะคะ ขนมปังนี้ ทาแยมแทนการทาเนย วิธีการใช้งานที่สาม คืออะไรนะ <laughs> ลืมไปแล้ว ขอวิธีการใช้งานที่สี่ก่อน วิธีการใช้งานที่สี่ก็คือตอบแทนใช่ไหมคะ ตอบแทน หรือว่าแลกเปลี่ยนกัน เหมือนโจทย์ข้อที่เจ็ดนี้เลย แม่จะให้ช็อกโกแลต ตอบแทนที่ไปซื้อของให้แม่ หรือว่าฉันสอนภาษาญี่ปุ่นให้เธอ เธอก็สอนภาษาอังกฤษให้ฉันก็แล้วกัน ทำแทนใช้แทนตอบแทนขัดแย้งอ้อวิธีการใช้งานอันที่สามคือขัดแย้งขอบคุณมากนะคะ ขัดแย้งนะ การใช้ชีวิตในเมืองหลวงมันสนุกแต่มันก็แพง แล้วก็มีอะไรอีกนะ โจทย์ข้อที่หกเมื่อสักครู่นี้ อพาร์ตเมนต์นี้ ค่าเช่าถูกแต่เก่าใช่ไหม พี่กระต่ายเปลี่ยนเป็นถูกแต่ใหม่แทนนะคะ แล้วก็อะไรนะ ยาเนี้ยมันขม แต่มันให้ประสิทธิภาพที่ดี อันนี้คือคาวารินิ วิธีการใช้งาน มีประมาณสี่แบบนะคะ ส่วนนี้คาวาเตะ มันมีแบบเดียวก็คือทำแทน ทำหน้าที่แทนใครบางคนชั่วคราว ก็คือวิธีการใช้งานเหมือน คาวารินิ วิธีการใช้งานเหมือนคาวารินิ ส่วนเลือก B แทน A แสดงความขัดแย้งหรือแสดงการตอบแทนนิคาวาเตะจะไม่ได้ทำหน้าที่ ตรงนั้นนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนพี่กระต่ายนะคะ ก็หวังว่าการอธิบายไวยากรณ์รวมทั้ง แบบฝึกหัดนะคะ จะช่วยให้น้องๆพอจะแยกความแตกต่างของไวยากรณ์สองตัวนี้ออกจากกันได้ เบื้องต้นนะคะ ครั้งหน้าจะไลฟ์เรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวรอโพสต์นัดหมายกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะ โอยาสมินาไซ